สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Hawaiian Tiki นะคะ วันนี้หยิบทุนมาที่ 600 เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ bet 20 แล้วก็ auto กันไปที่ 30 หมุนนะคะ เอาแตกกันไปที่สับปะรดค่ะ เอาแตกกันไปที่ดอกไม้นะคะ ตามกันไปที่ดอกไม้ค่ะ ไปต่อกันที่หัวใจนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ 1,422 บาทค่ะ เอาแตกไปที่หัวใจนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่ 455 บาทนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่ 410 บาทค่ะ เอาแตกกันไปที่มะพร้าวนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่ 430 บาทค่ะ เอาแตกกันไปครึ่งกระดานนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ 618 บาทค่ะ เอาแตกกันไปที่โพนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่ 852 บาทนะคะ เอาราคา scatter เรามา 2 ตัวแล้วนะคะ มาดูกันว่าตัวที่ 3 เราจะเข้าหรือเปล่า ตัวที่ 3 เรามาแล้วนะคะทุกคน เอาราคาเดี๋ยวเราจะไปหมุนฟรีกันที่ 12 หมุนเลยนะคะ เอาแตกกันไปที่ดอกไม้ค่ะ ไปกันที่สับปะรดนะคะ เงินรางวัลได้ไปที่129 บาทค่ะ เอาราคา scatter มา2ตัวนะคะ แตะกันไปที่มะพร้าวค่ะ มาดูกันว่าตัวที่3เราจะเข้าหรือเปล่า scatter ตัวที่3ไม่เข้านะคะ แต่ว่าได้หมุนฟรีมา4หมุนนะคะ เอาแตะกันไปที่สี่เหลี่ยมค่ะ เอาแตะกันไปที่โพนะคะ ไปกันที่สับปะรดค่ะ ต่อไปที่ดอกจิกนะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้ไปที่270 บาทค่ะ เอาแตะกันไปที่ดอกไม้นะคะ เงินรางวัลรอบนี้ได้กันไปที่595 บาทค่ะ แตะกันไปที่หัวใจนะคะ ไปกันต่อที่สับปะรดค่ะ เอาราคาหมุนฟรี16หมุนรอบนี้ได้เงินรางวัลไปที่ 1,224 บาทนะคะ เอาละ scatter มา2มาดูว่ารอบนี้ตัวที่3จะเข้าหรือเปล่า ตัวที่3ไม่เข้านะคะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะขอจบการเล่นเกมกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครที่ชอบให้เรามาเล่นเกมให้ดูแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ